สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้มาต่อกันที่ อี พี สอง ถอดรหัสตลาดหุ้นกันค่ะ ขอขอบคุณนะคะ บทความดีๆจากเว็บไซต์ GREEDISGOOD นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ ไทย เดย์เทรด ดอท คอม ซึ่งตอนนี้น่าจะไม่อยู่แล้วนะคะ บทความนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสิบสาม นะคะ TRADER SECRET CODE ถอดรหัสตลาดหุ้นตีแผ่จากห้องค้านะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่สอง Limit Loss ไม่เป็นเงินเย็นหายเกลี้ยงค่ะ ทุกคนที่เจ๊งหุ้นเหมือนกันคือไม่ยอม Stop Loss ทำให้ผมเข้าใจว่าถ้าเราอยู่ในวงการนี้ได้นาน เราต้องรู้จักวิธีจำกัดความเสี่ยง ต้องชิงตัดขาดทุนหรือคัดลอสเสียแต่เนิ่นๆ ก่อนที่ตัวเลขขาดทุนจะบานปลาย ทันตแพทย์ยันยง พันวงกล่อมหรือหมอยงนักลงทุนรายใหญ่ของไทยได้กล่าวไว้นะคะ ถ้าท่านอยากเป็นนักลงทุนกีฬามืออาชีพ ขออภัยค่ะ ถ้าท่านอยากเป็นนักกีฬามืออาชีพท่านก็ต้องเข้าหานักกีฬาทีมชาติ ถ้าท่านอยากเป็นนักกอล์ฟ ท่านก็ไม่ควรจะมาถามผม เพราะผมตีกอล์ฟไม่เป็น ถ้าท่านกำลังจะขึ้นเครื่องบิน ก็ไม่ควรชมภาพยนตร์ที่มีฉากเครื่องบินตก และถ้าท่านอยากเป็นผู้ชนะในตลาดหุ้น ก็ต้องสัมภาษณ์และเรียนรู้ถอดประสบการณ์จากเซียนหุ้นที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับทุกครั้งที่ผมมีโอกาสเจอเซียนหุ้น ผมจึงไม่รีรอที่จะถามท่านเหล่านั้น ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นหุ้น เซียนหุ้นแต่ละท่านตอบเหมือนกันทุกคนเลย ยังกันนัดกันมา สิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นหุ้น คือต้องลิมิตผลขาดทุนเป็น และหากใครขาดทุนไม่เป็น อย่ามาเล่นหุ้น ใช่ครับ ซื้อหุ้นแล้วหุ้นขึ้นคงไม่ใช่ปัญหา แต่ซื้อหุ้นแล้วลงมามันขึ้นยากนะครับ คิดง่ายๆว่าถ้าหุ้นลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่ามันจะต้องขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เชียวนะครับ กว่าจะกลับมาเท่าทุน ถึงจะอ้างว่าเป็นเงินเย็น ไม่ขายไม่ขาดทุนก็เถอะ ร้อยทั้งร้อยของคนที่เล่นหุ้นแล้วเจ๊ง เราลองไปสอบถามสำรวจดูสิครับ ล้วนเกิดจากการขายขาดทุนไม่เป็นทั้งนั้นแหละพอขายขาดทุนไม่เป็นหุ้นที่เราถือไว้ ก็ทุนหายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแทบไม่เหลืออะไรเลย ร้อยทั้งร้อยของคนที่เล่นหุ้นแล้วเจ๊ง ล้วนเคยได้กำไรจากหุ้นกันมาทั่วหน้าทั้งนั้นครับ แต่ความมั่นใจในหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง ว่ามันจะกลับมาทำกำไรได้อีกเลยถือไปเรื่อย สุดท้ายกินทุนหมดเกลี้ยงจนกำไรที่หาได้มาก็ไม่สามารถเอามาทำน้ำยาอะไรได้ มีอีกกรณีหนึ่งที่ส่วนใหญ่ทำผิดซ้ำๆพบเห็นบ่อยๆคือนอกจากจะไม่ยอมขาดทุนแล้วยังซื้อถัวเฉลี่ยต้นทุนลงมาเรื่อยๆอีกอันนี้ยิ่งเจ๊งเร็วขึ้นเข้าไปใหญ่ ตอนซื้อถัวเฉลี่ยราคาทุกคนก็ดันทุรังเหมือนๆกันแหละครับ ว่าหุ้นที่ลงมานี้พื้นฐานดียังไงก็ต้องขึ้น สุดท้ายกว่าจะรู้ว่าพื้นฐานของหุ้นเปลี่ยนไปเป็นหนังเศร้าพอร์ตเราก็เน่าไปซะก่อนยากเกินจะเยียวยาเลยล่ะ สอบถามสำรวจผู้คนในห้องค้ามาแล้วเหตุผลคล้ายๆกันเลยฮะ เอ เราเราท่านท่านดันทุรังด้วยความ คิดทำนองนั้นด้วยหรือเปล่าเนี่ย พี่เกต ซื้อหุ้นบริษัทหลักทรัพย์กิมเองที่ราคา หกสิบสี่ บาทโดยตั้งใจว่าจะลงทุนระยะยาวเนื่องจากเห็นว่าเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ที่มี Market Share สูงสุดในสมัยนั้น พอเริ่มขาดทุนพี่เกตก็นึกเสียดายที่ตอนมีกำไรไม่ได้ขายครั้นจะให้มาขายขาดทุนก็ทำใจไม่ได้ เลยเฝ้ารอเฝ้าหวัง ว่าเดี๋ยววันหลังมันคงจะกลับมาที่ราคาเก่าได้ปัจจุบันเหลือยี่สิบกว่าบาท พี่เกตขายไม่ลงซะแล้ว พี่เอก ซื้อหุ้นบริษัทหลักทรัพย์ซีมิโก้ที่ราคาสิบบาทในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับพี่เกต พอขึ้นไปสิบสองบาทพี่เอกไม่ได้ขาย กำไรไม่ถึง สองแสน บาทพี่ไม่ขายหรอกพี่เอกให้เหตุผล พอวิ่งลงมาเข้าใกล้ทุนพี่เอกก็ไม่ได้ขายอีกเพราะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมาแน่ๆ เมื่อราคาหุ้นลงมาจนกระทั่งเริ่มกลายเป็นขาดทุนเล็กน้อยพี่เอกก็ยังไม่ขายอีก แหม ที่กำไรยังไม่ได้ขายเลยจะให้มาขายขาดทุนเหรอ จากนั้นราคาก็ดิ่งลงเรื่อยๆ ปัจจุบันราคาหุ้นเหลือเพียง สามถึงสี่ บาทพี่เอกปล่อยวางเสียแล้ว พี่เกดกับพี่เอกเริ่มเข้าใจแล้วครับ ว่าหุ้นบริษัทหลักทรัพย์จะสวิงขึ้นรุนแรงเว่อร์เสมอเมื่อปริมาณการซื้อขายในตลาดหุ้นกลับมาคึกคักสุดขีด และจะเป็นจะตายหายใจรวยรินทุกครั้งที่ตลาดซบเซา แต่บทเรียนนี้ราคาออกจะแพงไปนิดผมผิดเองแหละครับที่ออกหนังสือเล่มนี้ช้าไป เฮียโย่งเล่นหุ้นรับเหมาก่อสร้างเพียงกลุ่มเดียว เพราะแกชำนาญในวงการนี้ เฮียโย่งเคยทำกำไรจากการขายหุ้นบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์และบริษัทชอการช่างได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาสั้นๆ แกเลยประทับใจเป็นพิเศษ ครั้งหลังสุดก็หลายปีมาแล้วล่ะ เฮียซื้อหุ้นอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ที่ราคา สิบเอ็ด บาท และซื้อหุ้นชอการช่างที่ ยี่สิบหก บาท เพราะเห็นว่าได้งานใหญ่หลายโครงการราคาหุ้นน่าจะไปได้ต่อ แต่หลังจากซื้อได้ไม่นานมันก็ร่วงลงต่อหน้าต่อตา แต่เฮียหาได้หวั่นไหวไม่ เนื่องจากสองบริษัทนี้เป็นเจ้าพ่อในวงการรับเหมาก่อสร้างของไทย ถือไว้ต่อไปเดี๋ยวมันก็คงจะกลับมา ปัจจุบันราคาหุ้นอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์เหลือเพียง ห้า บาท และราคาหุ้นชอการช่างเหลือเพียง แปด บาท ส่วนเฮียโย่งเลิกเล่นหุ้นไปแล้ว เฮียโย่งสูญเสียทั้งกำไรและเงินต้น เพราะเฮียขาดความเข้าใจในเรื่องของ Sell on Fact ก่อนจะเปิดประมูลจะมีการเก็งกำไรขึ้นไปรอมากพอแล้ว ว่าบริษัทนั้นบริษัทนี้จะได้โครงการหลายหมื่นล้าน ดังนั้นไม่ว่างานประมูลนั้นจะได้มาหรือไม่มาก็ตาม กลุ่มคนจำนวนมากที่ซื้อเก็งกำไรรอไว้ก็จะขายหุ้นทำกำไรออกมาอยู่ดี คุณออสเป็นนักลงทุนระยะยาว หลังจากพิจารณาไตร่ตรองจนดีแล้วก็เลือกที่จะลงทุนในหุ้นที่ตระกูลของอดีตท่านนายกทักษิณเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ด้วยความมั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจวบเหมาะกับช่วงนั้นตลาดหุ้นดิ่งลง ท่านนายกก็รีบออกมารณรงค์ด้วยสโลแกน ไม่ขายไม่ขาดทุน คุณออสจึงกัดฟันถือเรื่อยมา พร้อมทั้งซื้อลงทุนเข้าไปอีกมากมาย ทุกครั้งที่ราคาหุ้นเหล่านี้ลงต่ำ โดยความมั่นใจว่าลงทุนระยะยาวในหุ้นกลุ่มนี้ ยังไงก็ไม่เจ๊ง จากราคาแรกที่เข้าลงทุนในหุ้น ไอ ที วี ที่ ยี่สิบแปด บาท หุ้นดาวเทียมชินแซทเทลไลท์ที่ ยี่สิบ กว่าบาท และหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นที่ สี่สิบสี่ บาท ทุกวันนี้หุ้น ไอ ที วี เหลือเพียง หนึ่ง บาท แถมถูกห้ามซื้อขายอีก ส่วนหุ้นดาวเทียมชินแซทเทลไลท์เหลือเพียง สิบ กว่าบาท และหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นก็ดิ่งลงมาเหลือเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น ขอเรียนเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเขียนขึ้นเมื่อขออภัยค่ะ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เขียนขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสาม หรือปี สองห้าห้าหก ที่ ตีพิมพ์ในเว็บไซต์ แต่อาจจะเขียนก่อนหน้านั้นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นราคานี่คือเป็นราคาของเมื่อ แปด ปีที่แล้วเป็นอย่างน้อยค่ะ คุณออสมีความตั้งใจแรกเริ่มที่จะลงทุนระยะยาว แต่กลับไปเลือกหุ้นระยะสั้นกลางที่ไปผูกติดกับสัมปทานและการเมือง แม้กระทั่งสถานการณ์เปลี่ยนไปตระกูลชินวัตรขายหุ้นของตระกูลให้กับทางสิงคโปร์แล้ว แต่คุณออสก็ยังยึดนโยบายเดิม ไม่ขายไม่ขาดทุน ทั้งๆที่ผู้ถือหุ้นใหญ่ได้เปลี่ยนมือไปแล้ว ทั้งๆที่การเมือง พลิกกลับตาลปัตร นี่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนราคาแพงมากที่คุณออสฝากเตือนพวกเรา เจ๊พาเป็นนักลงทุน ขออภัยค่ะ เจ๊พาเป็นนักเก็งกำไรตัวยง หุ้นตัวไหนกราฟสวยวิ่งเร็ว อดใจไม่ได้ที่จะต้องวิ่งตามทุกที มันตื่นเต้นเร้าใจดี เจ๊แกว่างั้น หุ้น Natural Park ต้นทุน แปด บาท เจ๊ก็มี หุ้น เอ็น ซี Housing ต้นทุน เก้า บาท เจ๊ก็มี หุ้นสิงห์พาราเทค ต้นทุน เก้า บาท เจ๊ก็มี ปัจจุบันยังอยู่ครบทุกตัวไม่ได้หายไปไหน แต่ราคาในตลาดกลับเปลี่ยนไปอย่างน่าตกใจ หุ้น Natural Park เหลือเพียง ยี่สิบ กว่าสตางค์ หุ้น เอ็น ซี Housing เหลือเพียง สาม บาท หุ้นสิงห์พาราเทค เหลือเพียง สอง บาทกว่าๆ เจ๊พาเริ่มด้วยความตั้งใจจะเก็งกำไร แต่พอซื้อแล้วลงเจ๊จะเสียดายไม่อยากขายขาดทุน และจะเก็บไว้ในพอร์ตถือเป็นการลงทุนแทน เอ็นพาร์คก็มีโครงการใหญ่ๆอยู่ตั้งเยอะ เอ็น ซี Housing ก็ไม่น่าห่วง ยังไงคนก็ต้องซื้อบ้าน ส่วนสิงห์พาราเทคพื้นฐานก็ดี ไม่นึกว่าแต่ละตัวจะลงมาได้ถึงขนาดนี้ รู้งี้เจ๊ขายไปตั้งแต่ทีแรกที่ลงมานิดหน่อยแล้ว ถ้าขายตอนนั้นนะ ขาดทุนนิดเดียวเอง เจ๊พาเริ่มเห็นสัจธรรม หลังจากเก็งกำไรในหุ้นพื้นฐาน และลงทุนในหุ้นเก็งกำไรมาเป็นเวลาหลายปี น้าบิ๊ก สนิทกับนักเล่นหุ้นรายใหญ่เจ้าของฉายา The Sun โทรกริ้งกรางหากันเป็นประจำอย่างกับเพื่อนสนิท รอบแรก The Sun บอกจะทำราคาหุ้นพิกน็อกไปที่ ยี่สิบ บาท มันก็ไปจริงๆ บอกว่าจะทำราคา Western Wire ไป สามสิบ บาท มันก็มาตามนัด พอทำกำไรกันไปทั่วหน้า อิ่มหมีพรีมัน ราคามันก็ร่วงลงมาตามระเบียบของหุ้นเก็งกำไร อีกไม่นานหลังจากนั้น The Sun ก็โทรมาให้เป้าใหม่ใหญ่กว่าเดิม โดยความเชื่อความศรัทธาเต็มร้อย คราวนี้นะบิ๊กลุยสุดตัวและหัวใจเคาะซื้อพิกน็อกรอบใหม่แถว สิบห้า บาท เคาะซื้อ Western Wire รอบใหม่แถว ยี่สิบ บาท ใครจะเตือนว่ามีข่าวร้ายรออยู่ ยังไงก็ไม่ฟัง มั่นใจสุดๆ ปัจจุบันนี้ทั้ง Pignock และ Western Wire ไร้ร่องรอยของ The Sun ล่าสุด Pignock เหลือเพียง สามสิบ สตางค์ และ Western Wire เหลือเพียง หก บาทกว่า นอกจากตัวอย่างของพี่ป้าน้าอาที่ได้รับอนุญาตให้นำมาเล่าเป็นอุทาหรณ์แก่นักลงทุนหน้าใหม่แล้ว ยังมีเหตุผลยอดฮิตอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสุดยอดฮิตของต้นตอการเจ๊งหุ้น จะลองทายดูก่อนไหมครับ ว่าคำอ้างไหนฮอตฮิตติดชาร์ต มันลงมามากแล้ว คงไม่ลงไปลึกกว่านี้แล้วมั้ง ฮอตสุดๆครับ ฮิตติดชาร์ตขึ้นแท่ง number one ตลอดกาล อย่างที่เซียนหุ้นพันล้านหมอยงบอกไว้นั่นแหละครับ ถ้ามัวแต่ยึดข้อมูลในอดีต สักวันคงหมดตัวแน่ ราคาหุ้นจริงๆควรจะเป็นเท่าไหร่ ใครเป็นผู้กำหนดล่ะครับ เรากำหนดได้ตามอำเภอใจหรือเปล่า เห็นอาโกอาซิมในห้องค้ากำหนดราคาเองตลอดเลย ว่าจะซื้อที่ราคาเท่านั้น จะขายที่ราคาเท่านี้ ทั้งๆที่บางทีราคาที่ว่าก็ยังไม่น่าซื้อด้วยซ้ำ เพราะช่วงนั้นมีแต่คนอยากขายออก แต่ไม่ยักก็มีคนอยากซื้อ และหลายต่อหลายครั้งไม่ยอมลดราคาขายลงมา จนทุกวันนี้ถูกแสนถูก ยังขายให้ใครไม่ได้เลยก็มีอยู่บ่อย โทรศัพท์มือถือกับเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เดี๋ยวนี้ใครๆก็สามารถซื้อหาเป็นเจ้าของได้ ขณะที่เครื่องเพจเจอร์ราคาถูกแค่ไหน ก็ไม่มีใครซื้อใช่ไหมครับ ทำไมของบางอย่างยิ่งแพง ลูกค้ายิ่งแย่งกันซื้อ แต่ของบางอย่างยิ่งถูกลง ผู้ขายกลับยิ่งแข่งกันลดราคา หุ้นก็เหมือนกันครับ ช่วงไหนคนในตลาดให้ความสำคัญกับหุ้นกลุ่มไหนมาก ถึงแพงแล้วก็ยังมีแพงกว่า ขณะที่หุ้นบางกลุ่มบางตัวหมดความน่าสนใจลงซะแล้ว ถูกอย่างไรก็ไม่มีใครเอา และนี่คือทั้งหมดของ อี พี สอง Limit Loss ไม่เป็นเงินเย็นหายเกลี้ยง พบกับ อี พี สาม ยิ่งถูกยิ่งซื้อ ยิ่งซื้อยิ่งลง ในตอนต่อไปในช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นใน YouTube แห่งนี้ หรือผ่านพอดแคสต์คุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นได้เช่นกันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ พบกันใหม่คลิปหน้าตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ